บ้านหลังนี้แหละครับผู้กอง
ตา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 ลัวตาลัวมาทำมา
เสี่ยซงอยู่ไหม ขอเข้าพบเสี่ยซงหน่อย
ไม่ได้
งั้นจับแรงงานต่างด้าวคนนี้ไปเลยไหมครับผู้กอง
อ่ะอย่าจับเราเลยนะอย่าเรากลัวแล้วเข้ามาก็ได้เข้ามาเสียอนุญาตแล้ว
ก็แค่เนี้ย เมื่อคืนแถวนี้ฝนตกมากเลยสินะ
ใช่เมื่อคืนนะฝนตกหนักมากเลยแต่เสียทำไมออกไปข้างนอกบ้างอีกก็ไม่รู้
แล้วเสี่ยออกไปไหนมาเมื่อคืน
ไม่รู้เสียไม่ได้บอกกว่าจะกลับมาเช้าแน่เสียคะมีคนมาหา
สวัสดีครับเสี่ย
อ้าวคุณตำรวจ มีธุระอะไร ถึงได้บุกกันมาที่นี่
เราได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพยามเฝ้าตลาดของเสี่ย
ยามเฝ้าตลาดอย่างนั้นเหรอ แล้วผมไปเกี่ยวอะไรด้วย
ก็จากการที่เราตรวจสอบพื้นที่เนี่ย เราพบอาวุธปืนตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ และปืนนั้นก็เป็นปืนของเสี่ยครับ
นี่คุณจะมากล่าวหาผมฆ่าคนตายอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด อย่ากล่าวหากันดีกว่า ปืนของผมยังอยู่ในลิ้นชักเลยนี่ไง ปืนผมหายไปไหน
เห็นไหมล่ะครับเสี่ย ผมไม่ได้กล่าวหา เพราะหลักฐานพุ่งเป้าไม่ได้เสี่ยจริงๆแล้วเสี่ยคุ้นกับสมุดเล่มนี้หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย นี่ พวกคุณไปเอามันมาจากไหน
เราบังเอิญได้มาจากขอทานคนหนึ่ง
ขอทาน คุณจะบ้าหรือไง ขอทานเจ้าของบ้าๆอย่างนี้มาจากไหน
ผมไม่ได้กล่าวหาครับ ในฐานะที่เสี่ยเป็นเจ้าของตลาดเนี่ย ถ้าเสี่ยบริสุทธิ์ใจจริงทางเราขอความร่วมมือเชิญเสี่ยไปสอบปากคำที่โรงพักครับ
อย่างนั้นก็ได้ ผมจะไปกับพวกคุณ
อย่างนั้นผมขอถามถึงลูกน้องเสี่ยคนหนึ่ง คนที่ชื่อในโชค ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อ๋อ ไอ้โชคนั่นเหรอ เมื่อคืนผมใช้ให้มันไปหาของที่ออฟฟิศในตลาด ได้ข่าวไปกินเหล้าอยู่กับไอ้เลิศ กว่าจะกลับมาได้อะผมก็รอมันซะดึก
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะครับ
ป่านนี้ผมยังไม่เห็นหัวมันเลย พวกคุณลองไปตามมันดูที่บ้านสิ
จ่างั้นผมมอบหมายให้จ่าไปตามหาตัวไอ้โชคมาภายในวันนี้นะ ผมจะไปสอบปากคำมันเอง
และมีอนาคตทางการศึกษาที่ดีให้กับลูกหลาน ผู้พิการซ้ำซ้อนรามอินทรา
ผู้กองครับ ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมาถึงแล้วครับผู้กองจะสอบปากคำใครก่อนดีครับ
โดยยืนยันว่าหากได้กลับมาเป็นผู้ว่ากทมอีกครั้ง จะสำรวจความต้องการเพื่อจัดตั้งศูนย์บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนของกทม
คุมตัวทั้งสองคนไว้ให้ดีนะอย่าให้ทั้งสองคนพบกันได้ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ครับ
พร้อมเชิญชวนเยาวชนหนุ่มสาว
ผมจะสอบปากคำ
มอบ